สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่ที่โกดัง 3 นะ พามาดู Altis สวยๆ อีกสักหนึ่งคันนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ คันนี้นะ สีขาวเกียร์ออโต้นะ Altis 1.6G ปี 2018 รถมือเดียวหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าศูนย์เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ ประวัติดีประวัติอยู่ที่ศูนย์แน่นอนนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ อย่างที่รู้กันดีนะ เวลารถเข้าศูนย์เนี่ยเขาจะไม่ซ่อมนะอะไรอะไรที่เสียหายนะครับ อะไรชิ้นส่วนไหนที่เสียหายเนี่ยเขาจะไม่ซ่อมนะครับเขาจะเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ มั่นใจได้เลยของแท้แน่นอนนะครับ ประวัติดีประวัติศูนย์นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะ ท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ ผ่อนนานสูงสุดนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ 2.59%เท่านั้น ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.39%ทำให้ค่างวดของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ค่างวดอยู่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ท่านใดเห็นแล้วนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะอยากได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะจัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองนะ เราก็มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขายค้าขายออนไลน์ หรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือรับเหมานะครับก็ได้นะครับ เกษตรกรเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ขอให้มีเอกสารรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ ขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนนะครับ ท่านใดสนใจนะติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับ ดูคลิปนี้นะกับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองนะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับ รถเพชรยนต์ทุกคันนะครับ คัดเกรด A มาให้ คัดเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับ ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีตัดต่อตัวถัง และที่สำคัญนะครับ เล่มเนี่ยไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ คัดเกรด A มาให้ทุกคันนะ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับสำหรับ Altis เนี่ย 80 คันได้นะครับ ตอนนี้นะ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้รถสวยๆไปใช้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงนะเหลี่ยมสันนะคมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยไม่มีตำหนินะครับ นี่ผิวพรรณนะสดใสมากๆเลยนะครับ รถสีขาวนะสีสวยมากสีเต็มเลยนะครับสำหรับนี้คันนี้ กระจังหน้าเนี่ยได้เป็นโครเมียม 2 เส้นนะเส้นบนจะใหญ่กว่าเส้นล่างนะครับ ไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับ นี่สวยๆหลอดไส้นะ มีไฟ LED ด้านในนะครับ Daytime Running Light เรียงเม็ด 4 เม็ดแบบนี้เลยนะครับกันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ป้ายทะเบียน 7กไก่รจุฬา3910 กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ท่านใดชอบเลขนี้ผมยินดีด้วยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะ นี่ สวยมากนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดเลยนะครับงานสีเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับกันชนนะแนบชิดกับแก้มแบบนี้นะครับร่องไฟสวยเสมอกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องไฟในส่วนของฝากระโปรงหรือว่าแก้มกับกันชนด้านหน้านะ สวยมากนะครับ กระจกเนี่ยเป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับผมเดินเช็คให้หมดแล้วฟิล์มก็มีให้นะฟิล์มรอบคัน 60% บานหน้า 40% นะครับมาดูในส่วนของล้อแม็กกันก่อน แม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะครับแม็ก5รูนะ รัดด้วยยางบริสโตนนะครับซีรีส์ยาง 20555 R16 นะครับตัวยางได้เป็นยางปี 2021 นะครับ ยางปี 2021 นะ ดอกยางยังพอใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะยังพอใช้ได้อยู่สักปีหนึ่งได้นะครับดอกยางชุดนี้นะ มาดูซุ้มล้อภายในกันนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวสีไข่อยู่ครบนะ รอยแต้มสีก็ยังมีให้เห็นนะโช้คเดิมสปริงเดิม นะครับไม่มีรอยผุก่อนนะด้านในนะครับไม่มีคราบสนิมแต่อย่างใดเจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูตมาให้ด้วยนะเห็นสีดำๆตัวนี้นะครับพ่นกันสนิมพ่นบอดี้ชูตมาเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะช่วงล่างไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับมีบอดี้ชูตมาให้กระจกมองข้างเนี่ยพับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น 1.6G นะกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับสามารถเปิดและปิดได้จาก ตัวบานประตูฝั่งคนขับเลยนะครับป้ายภาษีปี 67 นะครับนี่26 กันยาปี 67 เลยมาดูในส่วนของหลังคานะครับ สีไม่ด้านนะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะ หลังคาสีสวยใสนะครับนี่ดูจากเงาสะท้อนได้นะเงาวับเลยนะครับเงาตาแตกเลยคันนี้ มาดูโครงสร้างด้านในกันบ้างนะครับภายในนะสะอาดสะอ้านนะครับรถเนี่ยยังปรับสภาพไม่ 100% นะผมบอกก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะปรับสภาพยังไม่ 100% นะแต่รถเนี่ยค่อนข้างที่จะกริบมากๆเลยนะครับโครงสร้างสภาพของเขาเนี่ยกริบเลยนะครับ ซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะแผงประตูไม่มีตำหนินะครับนี่สวยๆนะครับภายในจะคุมโทนไปด้วยสีดำตัดกับสีเบจนะครับมีแซมด้วยบอลเงินฟิล์มเนี่ยต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับในส่วนของงานฟิล์มตัวนี้นะเปลี่ยนแน่นอนนะครับหากท่านใดนะเห็นคันนี้นะครับอยากได้ฟิล์มเท่าไหร่ก็แจ้งผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้นะครับ โครงสร้างนะครับหัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีไขนะหัวน็อตนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะ ไม่มีแกะไม่มีไขโครงสร้างเสา A เนี่ยสวยๆเลย มาดูเสา B กันบ้างนะครับเสา B หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเช่นเดียวกันนะครับแผ่นเพจปี 18 นะ 18.18 นะครับสำหรับคันนี้นะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับไม่มีคราบสีหรือละอองสีแต่อย่างใดนะครับนี่แผ่นเพจเดิมๆนะโครงสร้างเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่ ของตัวรถนะเสา B นะครับ ทั้งเสาเนี่ยต้องมีนะเม็ดอาร์คเนี่ยครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนนะครับ หากไม่มีนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นนะเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยต้องมีจำเป็นมากๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์คพวกนี้เกิดจาก robot โรงงานนะครับเขาทำการเชื่อมให้ตัวถังแนบชิดสนิทกันนะครับ เม็ดอาร์คหรือเม็ดสปอตนะครับ หากไม่มีเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อนะครับคันนั้นนะไปซื้อคันอื่นได้เลยนะครับรถไม่เดิมแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คต้องอยู่นะครับภายในนะสะอาดสะอ้านกว้างขวางแบบนี้นะครับนี่มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ภายในด้านหลังนะสะอาดสะอ้าน ทั้งคันนะครับปรับสภาพยังไม่ 100% นะคันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะครับนี่ สวยมากนะครับภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะภายในเป็นสีเบจนะครับเบาะหนังสีเบจนะเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเบจ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับโครงสร้างตัวถังรถนะ เม็ดอาร์คนะครับพาดูนะครับหากรถเกิดอุบัติเหตุด้านข้างมานะครับเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าต้องมีการโป๊สีทำสีนะเม็ดอาร์คเขาก็จะหายไปนะครับ ระบบเบรกนะครับได้เป็นดิสทั้ง4ล้อเลยนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia นะตัวนี้ Bridgestone Ecopia ปี 2021 นะครับ Bridgestone เนี่ยใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับคุณภาพอยู่แล้วนะขึ้นชื่อนะแบรนด์อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับนี่มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีหมองนะไฟสวยๆเลยนะครับโลโก้ Toyota Corolla Altis 1.6G มีให้ครบถ้วนนะครับ ไฟทับทิม2ดวงนะมีให้อยู่ที่กันชนท้ายนะครับ กระจกหลังเนี่ยมีไล่ฝ้ามาให้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านในนะครับลำโพงคู่หลังมีนะตัวนี้อยู่ด้านในอาจจะมองไม่เห็นนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท แบบนี้นะครับ Smart Keyless Entry นะตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายได้จากตัวรีโมทเลยนะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังนะครับนี่เม็ดอาร์ครางน้ำนะสวยกริบนะครับอาจจะมีคราบดินคราบฝุ่นบ้างนะครับเล็กน้อยนะนี่ เม็ดอาร์คนะมาดูความเดิมนะครับยังมีอยู่นะครับด้านหลังหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังด้านท้ายนะไม่มีแกะไม่มีไขเลยไฟแท้ไฟเดิมนะไทโกอิโตะนะครับอย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วเนาะทุกๆคลิปนะครับ Altis หน้านี้โฉมนี้นะครับต้องเป็นไฟไทโกอิโตะเท่านั้นนะครับหากไม่ใช่ไทโกอิโตะเนี่ย แสดงว่าไฟเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะนี่เม็ดอาร์คนะครับรางน้ำนะตัวนี้สำคัญนะครับหากรถเกิดอุบัติเหตุด้านหลังนะเม็ดอาร์คพวกนี้ก็จะหายไปเช่นเดียวกันนะครับแต่ทางเพชรยนต์เรานะมีทุกคันนะครับคัดเกรดคัดคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับคานด้านหลังนะสวยๆไม่มีรอยตัดต่อตกแต่งเชื่อมใหม่แต่อย่างใดภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางสะอาดสะอ้านมากนะครับนี่เก็บของได้เยอะนะสำหรับ Altis นะครับคนเข้าไปนอนได้เลยนะนอนขดตัว2คน3คนนะครับ มาดูด้านล่างนะครับโครงสร้างด้านล่างกันนะครับสีทางมะพร้าวสีไข่นะยังมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอย สีถลอกบ้างนะครับเกิดจากการใช้งานนะ ขูดกับแผ่นไม้อัดด้านบนนี้นะครับรถใช้งานเนาะมีกันบ้างนะครับตรงนี้นะหากไม่มีริ้วรอยถลอกเนี่ยอันนั้นนะแปลกครับเหมือนรถทำสีมาใหม่นะครับแต่นี้เดิมๆนะซีลทางมะพร้าวสีไข่เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับรถไม่มีรอยเจาะนะรถไม่ได้ติดแก๊สนะครับ รถประวัติดีประวัติศูนย์นะสามารถตรวจสอบได้ที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับซีลทางมะพร้าวสีไข่ก็ยังอยู่ครบๆเลย หากท่านใดนะครับสะดวกมารับชมด้วยตนเองซอยเสรีไทย 68 แยก 1 สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับสีสันผิวพรรณฝั่งคนขับนะไม่มีตำหนินะครับไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะเหลี่ยมสันตัวรถก็ยังคมๆนะ บางๆนะครับ น่าใช้นะคันนี้กุญแจนะครับ Smart Keyless Entry นี่สัมผัสจากตรงนี้นะครับกระจกเขาจะพับ สัมผัสอีกทีเขาก็จะเปิดนะครับนี่ มาดูกันภายในนะครับ ฝั่งคนขับนะซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆเช่นเดียวกันนะแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะสวยมากนะครับนี่กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับเรียบร้อยแล้วมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะซอกประตูนะครับเสา A นะนี่พามาดูนะครับหัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีไขนะครับสีเดิมๆอยู่ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีอยู่เลยนะครับเสา A นะครับ เสา B หัวน็อตประตูต่างๆไม่มีแกะไม่มีไขสติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ คานนะครับด้านบนนะนี่เม็ดอาร์คนะครับ พาดูนะรอโฟกัสแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วครับเม็ดอาร์คนะครับประตูฝั่งคนขับนะ ครบแบบนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับเม็ดคมๆแบบนี้นะ โครงสร้างเดิมๆนะครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้คันนี้ไปใช้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้ มาดูภายในกันบ้างนะครับภายในคุมโทนไปด้วยสีดำตัดกับสีเบจนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะ พวงหนังสวยๆพวงมาลัยแน่นๆนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะครับควบคุมเครื่องเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับแอร์แบ็กเนี่ย Altis เขามีให้ด้วยกัน7ใบเลยนะครับปุ่ม push start มีให้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์คันนี้นะ เลขไมล์ 155,000 กิโลเมตรนะครับไม่มากไม่น้อยเนาะกำลังดีนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับมาดูคอนโซลด้านหน้านะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีคราบกาวแต่อย่างใดนะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะภายในกว้างขวางนะครับนั่งสบายๆเลยเบาะเขาตัวใหญ่นะครับวิทยุ CD ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับช่องเสียบ AUX USB มีให้แอร์เป็นระบบ manual นะปรับได้4ระดับนะครับช่องชาร์จไฟมีให้เกียร์ CVT นะครับนี่7 speed เล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ เกียร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะ ที่วางแก้วมีให้2ใบนะครับที่เก็บของต่างๆก็ยังใช้งานได้ปกติเนาะอันนี้เป็นใบสคบนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะออกโดยบริษัทนะครับ Altis ปี18435 435,000 บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุดนะ84งวดงวดละประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูด้านบนนะครับ นี่สะอาดสะอ้าน ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่น เบาะเต็มๆใบเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะคันนี้รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรผม 064-642-3955 เบอร์โทรเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ครับ สนใจรุ่นไหนโทรเข้ามาคุยได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีให้คำแนะนำเลยเนาะ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่ เบาะด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างภายนอกและภายในนะ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ในส่วนของหน้าห้องเครื่อง และตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ 4 สูบ 16 วาล์ว ตัวนี้ 125 แรงม้านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน 9195 E20 รองรับได้สูงสุดถึง E85 นะครับ พาไปดูนะครับ เครื่องยนต์นะ แห้งๆเลย เครื่อง 1,600 นะ ตัวนี้ไม่มีหยดไหลเยิ้มแน่นอน ฝาสูบฝาวาล์วต่างๆนะครับ เดิมๆเลยเนาะ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะ รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ระบบเบรก ABS มีมาให้นะ มั่นใจนะครับ ทุกระยะการเบรกอย่างแน่นอน หม้อน้ำนะ มาร์กสีต่างๆเนี่ยก็ยังมีอยู่เลยนะครับ เครื่องนิ่งๆ เงียบๆ เครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะครับ ดูอ่ะ ให้จุใจเลยนะครับ นี่ มาร์กสีแต้มสีต่างๆเนี่ยครบเลย อุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่ สวยมาก เครื่องแห้งๆนะ วิ่งนิ่งๆ เงียบๆ แบบนี้นะครับ เครื่องบล็อกเดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะครับ พามาดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะครับ รูกลมๆก็ยังกลมๆนะ ไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะครับ ตาปั๊มนะ ไฟไทโกอิโตะนะครับ นี่เม็ดอาร์คต่างๆนะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คเนี่ยครบเลยนะครับ รอยมาร์กสีต่างๆ อยู่ครบแก้มหน้าด้านซ้าย หัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะครับ อาจจะมีขยับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เนื่องจากน้องรถหลายปีแล้ว อาจจะมีถอดเก็บรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นธรรมดานะครับ จะบอกว่ารถไม่เก็บสีเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่การันตีโครงสร้างให้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ งานสีอาจจะมีบ้างนะครับ นี่สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ อยู่ครบนะครับ ตาปั๊มนะลึกๆนะ ปั๊มโตโยต้าชัดๆแบบนี้นะครับ นี่โครงสร้างเดิมจัดๆเลยนะครับ สีห้องเครื่องเนี่ยสีสวยเสมอกันเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยคมชัดชัดเจนนะครับ นี่คานนะตาปั๊มไฟแท้ไฟเดิมไทโกอิโตะนะครับ คานหน้าห้องเครื่องสีสวยเสมอกันเลยนะครับ ที่สำคัญนะน็อตคานหม้อน้ำนะไม่ขยับเลยนะครับ นี่ หากน็อตตัวนี้ขยับนะครับ สันนิษฐานได้เลยรถคันนั้นนะอาจจะมีอุบัติเหตุด้านหน้ามาหรือเปล่า หรือว่าถอดนะครับ เก็บงานหม้อน้ำนะครับ คานด้านหน้านะ ตัวเลขชัดๆนะครับ นี่ คานตรงๆนะสวยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ หากท่านใดสนใจนะ Altis 1.6G ปี 2018 ราคา 435,000 บาท ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ